สวัสดีค่ะน้องๆ มาใหม่อีกแล้วค่ะ มาใหม่อีกแล้วลองทำอีกตั้งหนึ่งเนาะ ลองทำอีกสักวันหนึ่งเนาะ ลาวพัฒนาของเรานะคะ ลองดู งวดที่แล้วก็มา2ตัวนะคะ แต่พี่ไม่ลง รูดวิ่งให้เนาะ มา2ตัวเนาะงวดที่แล้วเนาะมา6อะไรอะ
Det är klart att USA hade svårt att skapa
ที่พี่ไม่ได้ลงให้อะเนาะ
världsmästaren kändes
พี่ลงอะไรก็ไม่รู้
Farligaste läget här
ตายอ๋อหรือว่าเข้าตัวหนึ่งเนาะใช่ไหมโอ้จำไม่ได้ละ อย่าให้พี่จำเลย สมองเสื่อม เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ลองอีกสักตั้งนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบก็ตามนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆ ติดตามพี่ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกันนะคะ อย่าทิ้งกันนะ ไม่งั้นพี่ก็ไม่มีกำลังใจจะทำอะไรแล้ว ไม่งั้นก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงานประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ นะคะ กดถูกใจพี่ด้วยนะ ถ้าใครเข้ามาดูนะ เข้ามาดู 200-300 คนได้แค่ 30 ไลค์นี่นะ โอ้ยหมดกำลังใจละ ถ้าใครกดไม่เป็นก็ถามลูกถามหลานนะคะ ว่ากดยังไงกดไลค์กดแชร์นะคะทำให้พี่หน่อยนะ พี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกเพียงแค่ทดลองดูแนวทาง อยากให้ แบ่งปันไปทั่วๆนะคะ ว่าจะปังไหมอะไรประมาณนี้ไม่อยากเด่นอยากดังเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะตัวเองก็เล่น ก็เลยแบ่งปัน นะคะ ซื้อให้ถูกหลักนะคะ อย่าเล่นกันเยอะบาท2บาทก็สนุกได้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ